โดนแล้วครับ
ฮะ
โดนแล้วครับ
โดนอีกแล้ว
ครับ ลอยมาแล้วตัวนี้น่าจะเป็นเก๋า ตัวนี้น่าจะเป็นเก๋า โอ้โหยโดนเบ็ดสามตัวเลยนาย
ได้อยู่
เบ็ดสามตัวปักข้างมาเลยไง น่าจะเป็นเล้งเพื่อนรักนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันสั้นๆไหมเหรอ
ปลาอะไรเนี่ย แตก
ตากอะ
เล้งไม่ใช่
ตาก
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
หันมาแบนๆเล้งนั่นแหละเล้งมันติดหัวติดท้ายอะเล้งเพื่อนรักติดหัวติดท้าย
เล้งเล้งพัน
เล้งเพื่อนรักติดหัวติดท้าย
มาเป็นก้อนมาเป็นก้อน
โอ้ปากยังคาบเหยื่ออยู่เลย
ตัวนี้ไม่ฟาว
อืม โปรโตไทป์อันนี้เหยื่อ prototype ของ แอล ที จี ก็ยังใช้ได้ดีนะครับมาเที่ยวที่แล้วก็โดนเล้งใหญ่ เที่ยวนี้ตีไปก็โดนเล้งอีกเหมือนเดิม เหยื่อเขาดีจริง กัดแบบโฉบๆอะครับ ตัวแบนๆ เอ้าโดนตัวนี้โดนครับโดดก็ไอ้เล้งโดนอีก <laughs> ตัวนี้เป็นไอ้เล้งอีกแล้ว ไอ้แบนๆไม่ติดไอ้เล้งติดจัง <laughs> ไอ้เล้งอีกแล้ว เมื่อกี้ตัวแบนๆกัดตอนแรกอะ ตามมากัดถึงข้างหน้า อือหือกดกระทงเล้งอือหือวิ่งวิ่ง แต่ถ้าเป็นอินทรีคงจะดีมากเลย อือหือเป็นไงครับ ไม่อยู่ อือหือตัวที่สองครับ
เล้งภูมิใจเสนอ
โอ้โหเอาขออีกทีพี่ออส หนึ่งคลิปปะ <laughs> เหยื่อ prototype นะครับ ของ แอล ที จี ตัวนี้ยาวสิบกว่าเซน
ต้องเดินหน้าเรือนะ
โดนแล้วนะครับ พี่ออสยกคันหน่อยพี่ออส
อ้าวเอาเลยเดี๋ยวเลย บัวละมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันครับเราชั้นให้อ่าเอาเลย
สู้ครับ ปลาลอยมานี่แล้วตัวโต
เก็บไป ไหน เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้สากวะ
ไอ้จากไอ้จากเอาข้างหลังเรือเลย อย่ามาข้างหน้า ปักหลังมาเลยอ่ะ ฮะ
ปากหลังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหหลุดไปแล้ว เป็นตุ๊กแกนะครับอีกหนึ่งตัว โอ้โหนั่นแน่แต่ปูกระเด็นมานู่นนู่น ปูกระเด็นมาจากปากมา <laughs> ไม่อิ่มกินปูดีๆอยู่แล้วไม่กินไม่ไม่อิ่มแดกปัก